สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับนุกนิกและ iMac 24 นิ้วชิป M4 เครื่องนี้มาในสีเหลือง บอกเลยว่าเป็นสีโปรดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่าจะมีสเปคอะไรที่อัปเกรดมาจากรุ่นที่แล้วบ้าง และมีความประทับใจอะไรใน iMac เครื่องนี้ ตามมาดูได้เลย ก่อนไปเข้าเนื้อหาที่มันค่อนข้างแน่นนะคะ เรามาเมาส์มอยกันก่อน ส่วนตัวนุ้งนิกเนี่ยชอบสีเหลืองเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามีไอเทมสีเหลืองติดตัวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะคะ เคสมือถือ นี่แล้วล่าสุดนะคะ ก็เป็น iMac เครื่องนี้ก็เลยถือโอกาสยึดเป็นของตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าชอบสีเหลืองมาก ทีนี้สีเหลืองที่มันมาใน iMac เครื่องนี้เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสีเหลืองที่แบบเฉดแบบเหลืองอ่อยไปหรือเปล่า ถ้ามองจากด้านหลังเครื่องนะคะ แต่ส่วนตัวนุ้งนิกชอบนะ มันทำให้ห้องเราดูสดใส ก็จะเห็นว่าตอนนี้ห้องมันจะมีสีขาวเยอะใช่ไหมนุ้งนิกก็ใส่เสื้อสีขาวนะคะ แต่พอมันมีสีเหลืองเข้ามาในเฟรม หรือว่าเอามาไว้ในกลางห้องของเราอะนุ้งนิกมองว่ามันทำให้ห้องของเราสดใสมากยิ่งขึ้น ก็จะสะท้อนบุคลิกภาพของคนใช้งานด้วยนะ แล้วก็ครั้งแรกที่มีการเปิดตัว iMac มา เห็นเขาเปิดตัวมาใน7สีใช่ไหมนุ้งนิกมองแป๊บเดียวรู้เลยว่าอยากให้สิ่งนี้มาตั้งอยู่ในห้องของเรา ห้องของเราบางคนอาจจะแต่งห้องจืดๆด้วยสี earth tone สีครีม สีขาว แต่พอมันมีสีอะไรป๊อปๆเข้ามาในห้องมันก็ทำให้ห้องของเราดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากสีเหลืองที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ก็ยังมีสีอื่นๆนะคะ ที่รองรับความชอบของเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีม่วงนะคะ สีชมพู สีส้ม สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีเงินที่เป็นสีคลาสสิกเลย รวมกับสีเหลืองเป็น7สีนะคะ โดยรอบนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลยถึงแม้ว่าคุณจะซื้อ iMac ตัวเริ่มต้นน่ะที่มีราคาสตาร์ทที่ 44,900 บาท แต่ว่าคุณจะมีออปชันให้เลือกทั้งหมด 7 สีด้วยกัน จากรุ่นก่อนนะคะที่เป็นชิป M1 แล้วก็มา M3 เขามี 4 สีที่เป็นสีเริ่มต้นให้เลือกเท่านั้น แต่ในรอบนี้โอ้โห จัดมาให้ 7 สี แล้วก็ได้ราคาเริ่มต้นไปอีกนะคะ น่าจะถูกใจสำหรับคนที่อยากได้ iMac มากๆ กลับมาที่สีเหลือง ซึ่งก็คือสีโปรดของนุ้งนิกกันเนาะ ด้านหน้าเนี่ยสีมันจะ soft กว่าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขามีการเหมือนเขาใส่กระจกลงไปทำให้สีเหลืองตรงด้านหน้ามันมีความ soft แล้วก็มีความนวลนวลพาสเทลมากยิ่งขึ้น ก็จะดูสบายตามากกว่าการมองสีเหลืองจากหลังเครื่องนะคะ ส่วนใหญ่เรามองจออยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานแล้วก็เราก็มองจอไง ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นอกจากจอสีเหลืองเครื่องสีเหลืองนะคะ นี่เลยสิ่งที่มีมาให้ในกล่องก็จะมีสีเหลืองคุมโทนมาให้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Magic Mouse นะคะ อันนี้มีมาให้ในกล่องนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ trackpad ที่เอามาสำหรับตัดต่อเอาไว้ขยายไทม์ไลน์เนี่ย ก็เพิ่มเงินนิดนึงไม่แพงนะคะ สีเหลืองก็จะมาในโทนนี้นะ นี่ค่ะ ต่อไปก็คือ Magic Keyboard ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมี Mac เนาะ จะต้องมี Magic Keyboard ควบคู่กัน ทีนี้เนี่ย Magic Keyboard ก็จะมาพร้อมกับสีเดียวกับตัวเครื่องนะคะ เป็นดีไซน์บางเบาแบบนี้แหละ ถ้าใครเคยใช้นะ ที่สำคัญนะคะ สามารถเพิ่มออปชันได้ สมมติว่าคุณอยากได้ Touch ID กับปุ่มตัวเลขเนี่ย กดเป็น Magic Keyboard แบบ Full Size แบบนี้นะคะ เพิ่ม 1,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากเลยนะคะสำหรับ Magic Keyboard ทีนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนไปที่ เปลี่ยนเล็กน้อยแต่ก็ดีนะคะ ให้มันเข้ากับ Ecosystem ของ Apple ก็คือเขาเปลี่ยนพอร์ตนะคะของ Magic Keyboard กับ Magic Mouse มาเป็นพอร์ต USB-C แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสาย Lightning ที่แถมมาในกล่องทุกคน เขาก็จะให้พอร์ตมาเป็น USB-C to USB-C นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเอาไปใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นของ Apple ที่เรามีได้ ตอนนี้เป็นพอร์ต USB-C หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นได้สายอันนี้มากับตัวเครื่องเขาแถมมาให้คุ้มแล้วก็น่ารักมากๆ ส่วนตัวว่าจะจุบไปใช้เองแล้วนะคะ เพราะชอบสีเหลืองอย่างที่บอกไป และที่สำคัญต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องหน้าจอกันดีกว่า iMac 24 นิ้ว มาพร้อมกับจอ 24 นิ้วนะคะ ไม่ได้มีการอัปเกรดไปเป็น 27 เหมือนกับข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังคงเป็น 24 นิ้วอยู่นะคะ ความละเอียดจออยู่ที่ 4.5K ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 500 nit แล้วก็ refresh rate ยังอยู่ที่ 60 Hz อยู่เหมือนเดิมนะคะทีนี้อาจจะมีข้อสงสัยว่าไอ้จอความสว่าง 500 nit เนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า เพราะว่า iPhone ไป 2,000 แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มองว่า iMac เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่กับที่ไม่ได้เอาออกไปใช้งานกลางแจ้ง เพราะฉะนั้นหน้าจอไม่ต้องสว่างมากก็ได้ อย่างบางคนน่ะตาแพ้แสงนะคะ ก็ให้มาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะสำหรับ 500 nit การใช้งานในที่ร่มหรือว่าในห้องของเราเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคน นุ้งนี้กดเป็นออปชัน Nano Texture มานะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ iMac มีออปชัน Nano Texture ให้เราเลือก ก็คือเป็นหน้าจอเคลือบกันสะท้อนนะคะ เวลาที่มีแสงอะไรอย่างตอนนี้นุ้งนิกหันหลังให้กับหน้าต่างอยู่ แสงก็จะเข้ามาจากหน้าต่าง แต่ตอนนี้ไม่มีอาการแบบว่า reflect สะท้อนแสงเข้ามาที่หน้าจอเลย คือมันสบายตามากๆอะทุกคน ถึงแม้ว่าคุณจะหันหลังให้หน้าต่าง ก็จะไม่มีปัญหาจอสะท้อนเกิดขึ้นดีมากๆเลยสำหรับ Nano Texture นะคะ เพิ่มเป็นออปชันอีก 7,000 บาท ได้กระจก Nano Texture มาเลย โอ้โห ดูดีมาก ชอบมากนะคะ แล้วก็นี่เลย ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ กดเป็นออปชัน Nano Texture มา Apple เขาจะแถมสิ่งนี้มาให้ในกล่องค่ะทุกคน เป็นผ้าเช็ดหน้าจอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไซส์นะคะ นี่เขาให้มาแบบ full size เลยเห็นปะ ซึ่งมันเป็นไซส์เดียวกันกับที่เขาขายแยกเลยอะแต่นี่เขาแถมมาให้ถ้าเกิดว่าคุณสั่งจอ Nano Texture นะคะ ส่วนตัวก็ชอบเช่นกันเพราะว่ามันนุ่มนิ่มแล้วก็ได้ลองใช้งานมาสักพักแล้วชอบมากเช็ดง่ายมาก ทั้งหมดนี้นะคะ คือสิ่งที่คุณจะได้ในกล่องของ iMac ซึ่งจะมาในกล่องใหญ่มากเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง Apple จัดส่งดีมากถึงหน้าบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสเปคที่นุ้งนิกกดมาของน้องเหลืองแจ๋วเครื่องนี้นะคะ ว่าสเปคภายในเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็น iMac 24 นิ้วสีเหลืองนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับ แรม 32 GB แรมเริ่มต้นเขาจะมีให้ 16 นะ มันอัปเกรดมาจากรุ่นชิป M3 หรือว่า M1 นะ เพราะว่ารุ่นเก่าพวกนั้นนะเขาให้แรมเริ่มต้นมา 8 GB เท่านั้น แต่อันนี้ค่ะ เบิ้ลแรมมาให้ 2 เท่าได้ 16 GB ในตัวเริ่มต้น เพียงแต่ว่าน้องนิกไม่พอใจค่ะ อัปเกรดมาเป็น 32 GB นะคะ อันนี้สูงสุดแล้วนะ เรื่องถัดไปก็คือความจุ เขามีเริ่มต้นอยู่ที่ 256 GB นะคะ ไปจนถึง2 TB แต่เครื่องนี้เป็นความจุ SSD 2 TB นะคะสำหรับในเรื่องของพอร์ตนะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้พอร์ตมา 2 รู ก็คือ 1 มี Thunderbolt 1 รู แล้วก็จะมี USB-C ธรรมดาให้ 1 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอัปเกรดมาเป็นรุ่น 4 พอร์ตแบบนี้ จะมีพอร์ต Thunderbolt 4 ให้ 4 พอร์ตเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องเสียบพอร์ตเยอะๆต้องการรูเยอะๆนะคะ นี่เลยกดมาเป็นรุ่น 4 พอร์ตได้เลยนะคะอ๋อเกือบลืมนะคะ สาย power ที่ทุกคนเห็นว่ามันเสียบอยู่หลังเครื่องตอนนี้นะคะ ก็จะมาเป็นสีเหลืองสีเดียวกับตัวเครื่องเลย และที่สำคัญเป็น magnetic ด้วยนะ ก็คือมันจะจุ๊บๆแม่เหล็กตรงนี้นะคะ กับหลังเครื่อง แล้วก็มาพร้อมกับพอร์ต Gigabit Ethernet ให้นะคะ ก็จะมีรวมมากับตัวอะแดปเตอร์ที่อยู่ที่เชื่อมกับสายนะคะ เป็นขนาดประมาณนี้เดี๋ยวขึ้น insert ให้แล้วกัน ในกล่องก็จะได้ประมาณนี้เลย เมื่อกี้โมเรื่องสเปคภายในตัวเครื่องสุดแรงไปแล้วนะคะ หลายคนอาจจะอยากซื้อตามสเปคนี้ต้องเสียเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวพามากดดูเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะกดเป็นอันนี้เลยนี่ตัวล่างสุดนะคะ CPU 10 GPU 10 นะคะ RAM 24 GB นะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มข้างในนะ อันนี้คือออปชันสูงสุดที่มันมี 1 2 3 4 ให้เราเลือกแล้วนะคะเดี๋ยวดูนิดนึงให้ดูความแตกต่างนิดนึง ถ้าเกิดว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่ราคา 44,900 เนี่ยจะได้ CPU 8 core GPU 8 core นะคะ RAM 16 GB ความจุอยู่ที่ 256 GB ตัวเริ่มต้นเลย แต่ขยับมาอีกนิดนึง เพิ่มเงินอีกนิดนึงจะได้รุ่น CPU 10 core GPU 10 core นะคะ ก็ตามนี้เลย แล้วแต่เราจะกด เดี๋ยวนุ้งนี่กดเป็นอันนี้นะ เครื่องนี้นะคะ เป็นกระจกจอ Nano-texture นะคะ เพิ่ม 7,000 บาท แล้วก็หน่วยความจำรวมขนาด 32 GB ก็คือ RAM นะคะ RAM 32 GB เพิ่มมา 7,000 เช่นกันเบาๆนะคะ แล้วก็ตัวจัดเก็บข้อมูลก็คือ SSD นะคะ ความจุ2 TB เนี่ยเพิ่มเงินเท่าไหร่นะ เพิ่มเงิน 21,000 บาทMagic Mouse ฟรีนะคะ ต่อไปก็คือ Magic Keyboard พร้อมกับ Touch ID และปุ่มตัวเลขไทย เพิ่ม 1,000 บาท ทีนี้พวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะ สมมติว่าจะซื้อเครื่องนี้ไปตัด Final Cut ก็เพิ่ม 9,900 นะคะ หรือว่าอยากได้ Logic Pro ด้วยเพิ่มอีก 6,990 เป็นการซื้อขาดทีเดียวนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เพิ่มมานะ เพราะมีอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ ออปชันของเครื่องนี้นะคะ จ่ายรวมอยู่ที่ 101,900 บาท ได้ทั้งหมดนี้นะคะ ขอให้ข้อมูลเรื่องชิป M4 นิดนึงนะคะ เป็นเรื่องถัดมาเลยที่สำคัญเช่นกันที่เราจะตัดสินใจในการซื้อ iMac ชิป M4 เครื่องนี้นะคะ iMac ชิป M4 นะคะ มาพร้อมกับชิป M4 เท่านั้นไม่มี M4 Pro มาให้นะ เพราะฉะนั้น M4 เนี่ยมันก็จะแยกเป็นแบบ 8 core นะคะ CPU 8 GPU 8 core ละ 1 แล้วก็จะมีอันที่ 2 ที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือ CPU 10 core GPU 10 core อันนี้คือความแตกต่างกันในเรื่องของชิปเวลาที่เราจะกดมาซื้อมาใช้งานนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญของชิป M4 ก็คือมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับชิป Intel เนี่ย iMac ชิป Intel รุ่นเก่าเนี่ยเร็วขึ้น 6 เท่า แต่ถ้าเทียบกับ iMac ชิป M1 ที่เป็นโฉมเดียวกันนี่นะคะ ก็เร็วขึ้น 2.1 เท่า คือความแตกต่างระหว่าง M1 กับ M4 ขยับมาเร็วขึ้น 2.1 เท่า ประสิทธิภาพโดยรวมนะคะ ทั้ง CPU GPU ก็ดูดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่แบบโอ๊ยลังเลไม่ซื้อสักทีตั้งแต่ M1 M3 มา M4 M4 เหมาะมากเลยให้แรม 16 กิกด้วย คุ้มมากนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีตัวเร่งฮาร์ดแวร์มาให้ในเครื่องสำหรับคนที่อยากเล่นเกมได้นะคะ แล้วก็จะมี Ray Tracing มาให้ด้วย สามารถเล่นเกม Triple A ได้นะ จริงๆ มันเล่นได้ตั้งแต่ชิป M1 M3 แล้วนะคะ พอมาเป็น M4 ก็อาจจะประมวลผลเร็วขึ้น แต่ใช้พลังงานน้อยลง สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าเรื่องของประสิทธิภาพถ้าเกิดวัดออกมาเป็นคะแนน Geekbench แล้วเนี่ย มันเท่าไหร่กันแน่สำหรับชิป M4 ใน iMac เครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวนุ้งนิกขึ้นคะแนน Geekbench ไว้ให้ ก็จะมีการเทียบกับ iMac ชิป M1 แล้วก็ iMac ชิป M3 ให้ดูด้วย ก็ดูคะแนนกันได้เลยค่ะ สำหรับสายตัดต่อไม่ต้องห่วงเลย เขามีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปตั้งที่ห้องเนี่ย แล้วก็ตัดต่อแบบเบาๆ ตัดต่อวิดีโอ 4K ก็ได้นะ จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มแรมมาอีกหน่อยนะสำหรับตัวตัดต่อเขาจะมี Media Engine มาให้ มี H264 HEVC ProRes ProRes RAW นะคะ ที่มีตัวเร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์มาให้ ก็จะมี Engine สำหรับการถอดรหัสเข้าวิดีโอนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราจะทำการโอนถ่ายวิดีโอ หรือว่าการนำไฟล์มาตัดต่อในขั้นตอนของการตัดต่อรองรับแทบทุกอย่างเลย และยิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้กับโปรแกรม Final Cut ก็จะยิ่งง่ายมากยิ่งขึ้น ตัวชิปเนี่ยสำคัญเลยนะคะ พอหลังๆมาเราจะเห็นการอัปเกรด Mac ในปี 2024 เนี่ย อัปเกรดกันแบบโหโบ้มบามเลย ตั้งแต่ Mac mini นะคะ iMac เครื่องนี้นะคะ รวมถึง MacBook Pro ก็อัปเกรดชิปใหม่ๆมาเพื่อให้รองรับกับฟีเจอร์ Apple Intelligence มากยิ่งขึ้นนะคะ ฟีเจอร์ Apple Intelligence ตอนนี้ในประเทศไทยอาจจะใช้งานได้บางฟีเจอร์เท่านั้น แต่เชื่อว่าในอนาคต Apple จะทยอยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้น RAM รวมถึงชิปที่เราใช้เนี่ยก็จะต้องรองรับการทำงานของ AI ที่มีการประมวลผลค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซื้อ iMac ชิป M4 เครื่องนี้มาเพื่อหวังผลว่าจะใช้งาน Apple Intelligence ยาวๆ เหมาะมาก ขอโบเรื่องกระจกหน้าจอ Nano Texture บ้างนะคะ เพิ่มมา 7,000 บาทคุ้มไหมนะคะ ในส่วนตัวของตรงนี้เนี่ย ปกติไม่ได้ใช้งานจอที่มาพร้อมกับ Nano Texture นะคะ ก็จะมีความแบบว่าสะท้อนกับไฟที่อยู่ด้านบนบ้าง ไฟสตูนะคะ หรือว่าไฟที่อยู่ในออฟฟิศ รวมถึงสะท้อนจอชาวบ้านที่นั่งข้างหลังเรามาที่จอเราบ้าง ถ้าเกิดว่าเราเปิดจอไม่สว่างพอเนี่ย ก็จะทำให้ไม่ค่อยเห็นคอนเทนต์ชัดเจน เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดจอสว่างมากๆ มันก็จะมีผลกับสายตาของเรา แต่พอเปลี่ยนมาใช้งานจอ Nano Texture ที่อยู่ใน iMac 24 นิ้วเครื่องนี้ รู้สึกว่าให้ feel ที่ดีมาก มันมีความ smooth กับดวงตานะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะเอาเขาตั้งหันไปทางไหนอ่ะ ไม่ต้องกังวลว่าแสงมันจะเข้ามาที่จอ มันดูสบายตานะคะ ดูดีมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็การเพิ่มลดแสงหน้าจอนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจอจะ 500 nit อ่ะ ความสว่างอ่ะ แต่นุ้งนิกมองว่าเพียงพอแล้ว บวกกับหน้าจอ Nano-texture นี่แหละจะทำให้หน้าจอของเราอะใช้งานได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูวิดีโอ YouTube ของคุณ หรือว่าจะตัดต่อก็ได้หมดเลย มองว่าคุ้มนะสำหรับคนที่worry เรื่องของหน้าจอ ถัดมาก็คือเรื่องของกล้องค่ะทุกคน iMac เนี่ยมาพร้อมกับกล้องที่ได้รับการอัปเกรดนะ รุ่นเก่าให้กล้อง 1080p มานะคะ เวลาประชุมออนไลน์ก็จะแตกๆนิดนึงหน้าเราไม่ชัดนะคะ แต่รอบนี้อัปเกรดมาให้เป็นกล้อง 12 ล้านพิกเซลนะคะ ที่สำคัญความกล้อง 12 ล้านพิกเซลนี่แหละทำให้รองรับฟีเจอร์ใหม่ก็คือ Center Stage นะคะ แล้วก็ Desk View เอาไว้โชว์สิ่งที่อยู่บนโต๊ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไง แล้วก็ส่วนตัวเมื่อกี้แอบลองเล่นแล้วเปิด Photo Booth กับ FaceTime ขึ้นมานะคะ กล้องสวยนวลมากเลยนะคะ โทนผิวดีมาก ถ้าเกิดว่าห้องเรามีแสงประมาณนี้นะ กล้อง 12 ล้านพิกเซลก็จะทำให้คนที่ร่วมประชุมออนไลน์กับเราเนี่ยเห็นหน้าตาของเราชัดเจน เวลาที่เราจะโชว์ product อะไรก็ทำได้ง่ายมากขึ้น ดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลนะคะ เห็นไหม ผิวดีมาก ถ้าเกิดว่าแสงพอก็คือผิวดีมาก ไม่ต้องเติมไฟอะไรเลยนะคะ นี่คือข้อดีนะทุกคน ทีนี้เนี่ยเขารองรับฟีเจอร์ Center Stage ค่ะทุกคน น่าจะเคยเห็นมาแล้วนะคะ บน iPad iPad Pro เนี่ยมาก่อนชาวบ้านเลย แล้วก็ค่อยๆทยอยอัปเกรดให้ iPad รุ่นอื่น สามารถใช้ Center Stage จัดให้คนอยู่ตรงกลางเฟรมได้ อย่างตอนนี้มี 2 คนก็คือมีนุกนิกเนาะ กับคุณพี่ตากล้องนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ทั้ง2คนอยู่ในเฟรมไม่มีใครหลุดเฟรมนะคะ เห็นปะ แล้วถ้านุกนิกลองขยับมาลองขยับมาทางนี้ เขาก็พยายามจัดยังไงก็ได้ให้เราไม่หลุดเฟรมนะคะ หรือถ้านุกนิกอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว นี่เขาก็จะขยายให้อยู่ในระยะที่ค่อนข้างพอดี ก็คือคนที่คุยกับเราเนี่ยเห็นหน้าเราชัดอยู่ แล้วเราก็ไม่ได้อ้วนมาก มันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะทุกคนเห็นไหม ดูดีมากเลยอะ สมควรที่จะอัปเกรดแล้ว เรื่องต่อไปค่ะ เป็นฟีเจอร์1ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาครั้งแรกบน iMac ก็คือ Desk View นะคะ ทุกคนมาค่ะ นี่คือการโทร FaceTime นะ เขาจะรองรับฟีเจอร์ Desk View นะคะ ก็ตอนนี้เห็นหน้าตากล้องไปก่อนนะคะ ใหญ่ๆหน่อยนะ เดี๋ยวลองขยายให้ดู ขยายก็ยังเหมือนเดิม ทีนี้ Desk View นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน มุมบนขวานี่เลย อุ๊ย กลับกล้องซะด้วย อยู่มุมบนขวาตรงนี้นะ เอาเมาส์ไปชี้นะ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย ทีนี้เนี่ยเราจัดขนาดก่อนนะคะ ว่าเราจะโชว์ขอบเขต Desk View ของเรายังไง Desk View ก็คือเราสามารถวางของบนโต๊ะ แล้วก็โชว์ได้ เราไม่จำเป็นต้อง อ๋อ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่ต้อง เราโชว์ตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหม อย่างบางทีเรา present อะไรสักอย่าง present product ของเราให้ลูกค้าดู เราก็สามารถใช้ Desk View ในการ present ได้ทุกคน ทีนี้เนี่ยมันขยับกรอบได้ อันนี้คือแบบพื้นที่ใหญ่เลย กว้างเลย หรือว่าอันนี้เล็กๆ อยากโชว์แค่นี้พอ อยากให้เห็นแค่นี้อะได้นะคะ พอจะเริ่มใช้งานนะคะ แชร์มุมมองด้านหน้าโต๊ะแบบนี้ เห็นไหม แล้วการใช้งานมันง่ายมากค่ะทุกคน เราก็แค่อาจจะต้องทำการคุ้นชินนิดนึงนะคะ ว่าเราจะวางตรงไหนคือ แบบนี้สมมติว่าเราจะโชว์นี่นะคะ คือสินค้าของเราค่ะลูกค้า การใช้งานก็จะแบบนี้นะคะ ลูกค้ายังเห็นหน้าเราอยู่นะ เห็นไหม ตรงกรอบตรงนี้นะคะ ลูกค้าเห็นหน้าเราอยู่ ลูกค้าก็ดูของไปด้วย ดูหน้าเราไปด้วยนะคะ เนี่ยมันดีมาก มันสะดวกมากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเว็บแคมมาติดเพิ่มเพื่อให้ลูกค้าเห็นมือเรา หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้กล้อง iPhone แยกออกมาอีกต่างหาก คือพอมีฟีเจอร์นี้เนี่ย ใช้กล้อง 12 ล้านพิกเซลตัวเดียวจบ ได้ทั้งหน้าแล้วก็ได้ทั้งมือเลย มาต่อกันที่เรื่องลำโพงนะคะสำหรับคนที่ชอบในการฟังเพลงดูหนังนะคะ ดูคอนเสิร์ตผ่าน Mac นะคะทุกคนลำโพง iMac เนี่ยเขาให้มาทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ เสียงจะออกตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปตั้งตรงไหนอะแล้วสงสัยว่าเสียงจะออกตรงไหนออกตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ มี 6 ตัวด้วยกัน ซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยจริงๆประทับใจมาตั้งแต่ M1 นะคะ M3 ก็ยังเสียงดีอยู่ แล้วก็แน่นอนว่า M4 เสียงดีเช่นกัน ที่สำคัญนะคะ ตั้งแต่เป็นรุ่นใหม่มาตั้งแต่ M3 นะคะ รวมถึง M4 เครื่องนี้รองรับการเล่นเสียงแบบ Spatial Audio นะคะ ฟังเพลงน่าจะฟินมากๆเลยอะสำหรับคนเปิดฟังเพลงที่บ้านแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ อันนี้มองว่าดีอยู่แล้ว แล้วก็ลำโพงของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเนี่ย การดูหนังตอบโจทย์ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่worry เรื่องของการฟังเสียงของเนื้อหาต่างๆที่เรารับชมเนี่ย บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ถัดจากเรื่องลำโพงเป็นเรื่องของไมโครโฟนค่ะ iMac ตอนนี้ให้ไมค์มาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังอีก 1 นะคะ ซึ่งไมโครโฟนของเขาก็จะมาพร้อมกับการตัดเสียงรบกวนให้ในระดับหนึ่งนะคะ 3 ตัวนี้น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานในห้องนะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วเนาะ ไม่สามารถยก iMac ออกไปใช้ข้างนอกได้ เพราะฉะนั้น 3 ตัวเพียงพอแล้ว เดี๋ยวจะทำการทดสอบไมโครโฟน 3 ตัวที่ว่านี้ให้ผ่าน Photo Booth และกันจะเลือกเป็นโหมดวิดีโอนะคะ คือเขาจะเก็บเสียงของเราไปด้วยแหละ ซึ่งตอนนี้สภาพเสียงในห้องนะคะ ไม่ได้มีเสียงรบกวนมาก มีแค่เสียงแอร์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เท่านั้นมาลองกันค่ะทุกคน
นี่เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ iMac Chip M4 นะคะ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงของน้องนิกอยู่ ก็ลองฟังกันดูว่าเสียงมันคมชัดมากไหมเสียงเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นการพูดในระดับปกติ ไม่ได้ตะโกนหรือว่าพูดเบาลง อันนี้เป็นพูดเสียงปกติของน้องนิกเลยค่ะ
เป็นไงคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราหวังใช้งานไมโครโฟนที่อยู่ใน iMac ก็จะได้คุณภาพเสียงประมาณนี้ สำหรับการเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวพามา test เป็นเกม Triple A อย่าง Resident Evil ภาค 7 นะคะ เป็นภาค Biohazard นะ ทีนี้เราจะใช้ Controller จาก PlayStation 5 นะคะ DualSense แต่ตอนนี้คือจริงๆมันสามารถเชื่อมต่อได้ 2 อย่าง 1 ก็คือการเสียบสายแบบนี้นะคะ เสียบ USB-C to USB-C กับเครื่องโดยตรงได้เลย ซึ่งก็เนี่ยเล่นได้ปกติ อันนี้ใช้ในกรณีที่ตัวจอยเนี่ยอาจจะแบตเหลือน้อยนะคะ เหมือนอันเนี้ยตอนนี้แบตเหลือน้อยก็เลยต้องเสียบสายนะ แต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้นะคะ ทุกคนกดปุ่มนี้นะ กับปุ่มนี้กดค้างไว้แล้วก็เชื่อมต่อด้วยบลูทูธแบบปกติเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเล่นเกมเกมนี้เป็นยังไง สำหรับภาพกราฟิกนุ้งนิกจะปรับประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไปสุดก็ได้นะ แต่ใครอยากไปสุดก็ลองดู ความละเอียดหน้าจอค่ะ 2560 x 1440 นะ ขอบเขตการมองเห็นตั้งไว้ที่ 90 องศา แล้วก็ frame rate เป็น 60 จริงๆ เกมนี้รองรับ 120 นะ แต่ด้วยหน้าจอของ iMac เครื่องนี้นะ ได้แค่ 60 แล้วก็เปิดไว้แค่นี้แหละ ทีนี้ค่ะ Metal FX Upscaling อันนี้ก็จะเป็นการขยายภาพกราฟิกโดยการใช้ AI เข้ามาช่วยนะคะ ก็เปิดเป็นแบบคุณภาพไว้ มันจะมีสมรรถนะกับคุณภาพนะคะ แล้วก็คุณภาพพื้นผิว ตัวกรองพื้นผิว คุณภาพ Mesh ก็คือ Mesh Shading นะคะ เปิดสูงไว้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ คุณภาพเงา ตรงนี้เปิดสูงมากนะ จริงๆจะเปิดสูงก็ได้อะจริงๆอะแล้วก็นี้นะคะทุกคน คุณภาพการจำลองแสงจากแหล่งต้นทาง ก็คือ Ray Tracing นะคะ เราเปิดแบบสูงเลย เอาแบบตาแตก อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ตรงนี้จะเป็นฉาก cutscene นะคะ ทุกคนก็คือมันจะเป็นฉากที่ค่อนข้างมีแสงเยอะ จะเห็นแสงมาจากด้านขวาของตัวละครนะคะ เห็นไหม ตรงผมตรงเงาก็จะเห็นว่า ตัวคุณภาพของกราฟิกก็ค่อนข้างดูดีนะ ขนตาขนคิ้วอะไรชัดอยู่นะ สิ่งแรกที่เห็นจากเมื่อกี้อาจจะไม่ได้บรรยายให้ฟังในตอนต้นก็คือการโหลดเข้าเกมหรือว่าการโหลดเข้าฉาก cutscene นะคะ จากหน้าการตั้งค่าเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะ ไม่ต้องรอนาน มาค่ะ เรามาอยู่ในฉากซึ่งอยู่ในป่านะคะ จะเห็นว่าแสงมันลอดออกมาจากต้นไม้นะคะ มาจากตรงนี้แหล่งกำเนิดแสงเนาะ เราก็จะเห็นเงาที่มันกระทบลงบนพื้นผิววัตถุเนี่ย เงาเราก็เห็นนะคะ ค่อนข้างดูดีเลยอะคือเรื่องจอเนี่ยนุ้งนิ้งไม่ติดเลยนะ ไอ้ความคมชัดของจอของ Mac เนี่ย คือเขาทำจอดีอยู่แล้วอะเนาะ นี่ความสามารถของเขา แล้วเวลาที่หันเนี่ยนะคะ มันไม่ได้แบบกระตุกอะไรมากนะคะ ประมาณนี้เลยอะก็เรียกได้ว่ามันลื่นนะ เราไปดูเงาตรงพื้นผิวน้ำบ้างไหม เนี่ย เห็นไหมคะ ค่อนข้างสมจริงนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย และด้วยความที่ Mac อะมัน 24 นิ้วอะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นเกมบน MacBook มาเนาะ จอใหญ่สุดก็ MacBook Pro ใช่ไหม 16 นิ้ว มันไม่เท่านี้นะ มันไม่เต็มตาเท่าจอ 24 นะ ซึ่งเป็นการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องต่อจอเสริมไง นึกออกไหม มันมาพร้อมกับตัวเครื่องเลยอะตรงนี้มองว่าจอ 24 นิ้วก็ค่อนข้างกำลังดีนะคะสำหรับคนที่แบบเราไม่ได้นั่งใกล้มากอยู่แล้ว ไม่ได้นั่งไกลมากอยู่แล้ว ก็เป็นระยะที่เรานั่งบนโต๊ะคอมอะทุกคน จอขนาดนี้กำลังโอเคเลยนะ สวยสวยสวย แสงเงากราฟิกใช้ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยคนที่ชอบเล่นเกม Triple A นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบรักในการเล่นเกม Triple A มาก อาจจะต้องเสียเงินในการซื้อหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเกมนึงก็1,000 กว่าบาทเนาะ มันก็แรงอยู่ แต่ถ้าคุณรักจริงๆก็เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวลองเล่นไปสักพักนะคะ เราจะสัมผัสได้ถึงความอุ่นใต้เครื่องไหม เดี๋ยวขอลองก่อนนะ ตอนนี้คือมันไม่ได้มีลมอุ่นออกมานะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับหลังเครื่องเนี่ย มันจะมีความอุ่นเล็กน้อยที่สัมผัสได้ ซึ่งจะมีความอุ่นเยอะหน่อยนะคะ ตรงกลางเครื่องตรงนี้นะคะ เนี่ย ดูควัน ดูควัน สมจริงมาก ข้อดีของชิป Apple Silicon ก็คือมี Ray Tracing ให้นะคะ มี Mesh Shading ให้ Metal FX Upscaling อีก คือการเล่นเกมไม่ได้ห่วงเรื่องงานภาพเลยนะ เอาดีๆ เห็นไหมเห็นไหมเวลาวิ่ง เข้าฉากมืดแล้ว นี่ข้อดีของจอ Nano Texture ไม่มีอะไรมารบกวนสายตาเราทั้งนั้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าซื้อไปเล่นเกมไม่ผิดหวัง เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของ Mac ก็คือ ณ ตอนนี้มันยังไม่สามารถเล่นเกมออนไลน์ดังๆได้นะคะ อย่าง LL ตอนนี้เล่นได้แล้วนะ League of Legends นะ แต่ว่าพวก Valorant พวกเกมยิงปืนนะคะ ก็ยังไม่สามารถเล่นได้ด้วยความที่จอ Mac อะมันได้แค่ 60 เฮิร์ตซ์เนาะ อาจจะไม่ได้แบบ บางคนเล่นเกมยิงปืนไง ต้อง 120 ขึ้น 144 เนาะ อันนี้ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ในเกมเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องภาพสวยๆ หรือว่าเกมที่แบบเก็บเวลอย่างเงี้ย ตรงนี้มองว่าได้อยู่
เดี๋ยวจะขอใช้เป็นไมค์ของ iPhone นะคะ ไมค์ iPhone ก็ค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีอยู่ เหตุผลที่ไม่ใช้ไมโครโฟนที่นุกนิกติดไว้ที่คอ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะไปจับได้นะคะ แล้วมันจะคิดว่าเป็นเสียง noise เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงชัดเจน เดี๋ยวใช้เป็นไมค์ iPhone อัดให้นะคะ เสียงก็จะประมาณนี้เลย
สำหรับเรื่องการเชื่อมต่อนะ เสริมให้นิดนึงค่ะ อันนี้ก็มีการอัปเกรดมานะคะ เขาอัปเกรดมาเป็น Wi-Fi 6E นะ ก็ Wi-Fi 6E นี่ก็จะรับส่งข้อมูลเร็ว แล้วก็ลดความหน่วงนะคะ ระหว่างอุปกรณ์ด้วย ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมาพร้อมกับ Mac ที่มี Wi-Fi 6E แล้วนะคะ เราเตอร์ที่บ้านอย่าลืม ถ้าเกิดว่าอยากใช้จริงๆนะ อัปเกรดเราเตอร์ให้เป็น Wi-Fi 6E ด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญเรื่องต่อไป Bluetooth 5.3 อันนี้ก็จะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่างบางคนเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกกับ Mac เครื่องนี้เยอะมาก อย่าง Magic Keyboard ละ1 Mouse ละ1 เนาะ มี AirPods Max อีก มี AirPods Pro อีก ถ้าเกิดว่าเนี่ย Dual Sense อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน พออัปเกรดมาเป็น Bluetooth 5.3 จะช่วยลดความหน่วง แล้วก็ลดสัญญาณรบกวนนะคะ เพราะฉะนั้น Bluetooth ที่มันเชื่อมกับเครื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดก็ตาม ก็จะรวดเร็วสม่ำเสมอนะคะ นี่คือข้อดีค่ะ สำหรับการใช้งานทั่วไปอะเรื่องประสิทธิภาพนุกนิกไม่น่าจะมีอะไรติดนะคะ ก็คือซื้อไปทำงานได้ทำเอกสารจดโน้ตนะคะทำ Doc ได้นะคะ Google Doc ก็ได้ Canva ก็ได้ ตัดคลิปยังได้เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ขอเน้นเรื่องที่หน้าจอละกัน 24 นิ้วเป็นหน้าจอที่กำลังพอดี นี่คือการแบ่งจอที่นุกนิกลองทำดูนะคะสำหรับคนที่ชอบทำงาน multitask อย่างเงี้ยเปิดจอนึงเป็นอีกอันนึงอีกอันนึงต้องดูข้อมูลอีกอันนึงต้องดู YouTube มันก็จะได้ความกว้างประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ซึ่งมันก็กำลังโอเคนะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อจอเสริมมาต่อนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว iMac เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้จอเสริมก็สามารถต่อจอเสริมได้นะคะ ก็จำนวน 2 จอด้วยกันผ่านพอร์ต Thunderbolt 4 นะ อ่ะ นี่เลยทำงานแบ่งจอจะตัดคลิปจะดูข้อมูลอะไรก็สามารถทำได้แบบสะดวกสบายนะ ไม่ต้องเพ่งตาด้วยซ้ำ เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วสรุปให้เลยละกันว่า iMac ชิป M4 เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคาที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ iMac ชิป M4 เนี่ยตรงนี้มองว่าเหมาะกับคนที่อยากได้คอมพิวเตอร์หรือว่า Mac ที่เป็นเดสก์ท็อปที่เป็นตั้งโต๊ะแบบเนี้ยเอาไว้ที่บ้านนะคะ ซึ่ง setup ของมันอะเรียบง่ายมากเลยมีจอ 1 อัน Magic Mouse Magic Keyboard แค่นี้เลยนะคะ คือจะเอามาตั้งบนโต๊ะแล้วยังมีพื้นที่ในการวางของจุกจิกบนโต๊ะของเราได้อีกเยอะเลย มันดูเรียบง่ายแล้วก็มินิมอลมากๆเลยนะ ที่สำคัญค่ะเรื่องของสีสันเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยเพิ่มสีสันในห้องของเรา บางคนอาจจะมองว่าอาจจะเป็น accessory ในการแต่งห้องไปเลยก็ได้ แถมยังใช้งานทั่วไปได้ด้วยดูหนังฟังเพลงเล่นเกมตัดคลิปได้ทั้งหมดเลยนะคะ คุ้มมากๆ ราคาในรอบนี้ทำราคาได้ค่อนข้างดีนะคะ ด้วยค่าเงินอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 44,900 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นชิป M3 ที่เปิดตัวณตอนนั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 49,900 บาท หายไป 5,000 บาท แต่ได้แรมคูณ 2 อ่ะทุกคน แล้วชิปก็ใหม่ด้วยนะคะ นี่แหละ แล้วก็พอร์ตต่างๆที่มากับตัวเครื่องอ่ะ เป็น USB-C Thunderbolt 4 คือมันคุ้มมากๆเลยสำหรับคนที่อยากได้ Mac Desktop ตั้งที่บ้านนะคะ แนะนำมาก ถ้ามีงบนะคะ ลองดูสักเครื่องแล้วจะติดใจ วันนี้ค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ